สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปาง เป็นหน่วยงานสังกัดกระทรวงวัฒนธรรมในส่วนภูมิภาค อยู่ภายใต้การบริหารงานโดย ท่านลักษมาธาริเกต วัฒนธรรมจังหวัดลำปาง มีวิสัยทัศน์ เป็นองค์กรหลักนำวัฒนธรรม ภูมิปัญญา และความคิดสร้างสรรค์ พัฒนาเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืน แบ่งภารกิจเป็น 4 กลุ่มฝ่าย ฝ่ายบริหารทั่วไป กลุ่มยุทธศาสตร์และเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม กลุ่มส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม กลุ่มกิจการพิเศษ และกลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปาง ขับเคลื่อนงานด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม ตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี เพื่อมุ่งไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน ด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนโยบายขับเคลื่อนโมเดลเศรษฐกิจใหม่ BCG พลิกฟื้นเศรษฐกิจหลังสถานการณ์โควิด -19 มีผลการดำเนินงานดังนี้ งานตามนโยบายรัฐบาลและข้อสั่งการ ขับเคลื่อนแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่ 1 สู่สังคมคุณธรรม ปฏิบัติตามหลักธรรมทางศาสนา ยึดมั่นสถาบันหลักของชาติ สร้างชุมชนคุณธรรม 208 ชุมชน องค์กรคุณธรรม 51 องค์กร อำเภอคุณธรรม 9 อำเภอ และยกย่องชุมชนองค์กรอำเภอ ระดับคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น ได้แก่ชุมชนคุณธรรมวัดบ้านไร่ศิลาทอง สำนักงานคลังจังหวัดลำปาง และที่ว่าการอำเภอแม่พริก การคัดเลือกชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยนต์วิถีในระดับจังหวัด ส่งเสริมการนำทุนทางวัฒนธรรม สร้างสรรค์สินค้าผลิตภัณฑ์และบริการท่องเที่ยว ได้แก่ชุมชนคุณธรรมต้นแบบท่ามะโอ อำเภอเมืองลำปาง ชุมชนคุณธรรมต้นแบบ วัดแม่วะหลวง อำเภอเถิน และชุมชนคุณธรรมต้นแบบ วัดศรีหลวงแจ้ซ้อน อำเภอเมืองปาน ผลการสำรวจ ชุมชนคุณธรรมท่ามะโอ มีรายได้จากถนนสายวัฒนธรรมจำนวน 4,070,000 บาท วันที่ 12 สิงหาคมของทุกปีเป็นวันผ้าไทยแห่งชาติ จังหวัดลำปางได้น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงพระวิริยะอุตสาหะ ปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการส่งเสริมเรื่องผ้าไทยและสิ่งทอท้องถิ่น จึงจัดทำสื่อรณรงค์ให้คนรุ่นใหม่ตระหนักถึงคุณค่าและหันมานิยมสวมใส่ผ้าไทย เพื่อสร้างรายได้ให้แก่ประชาชน และพัฒนาต่อยอดลายอัตลักษณ์ลำปาง สร้างนวัตกรรมจากลายละครไส้หมู โดยมีการใช้โปรแกรมกราฟิก ออกแบบลายละครไส้หมู และส่งเสริมนำมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ พิมพ์ลายบนเครื่องเซรามิก ถุงผ้า เสื้อและสินค้าต่างๆ ตลอดจนจัดกิจกรรมสร้างการรับรู้ ส่งเสริมการตลาดด้วยการจัดรายการรักผ้าไทยสวมใส่ผ้าถิ่นลำปาง ไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กและสื่อองค์ความรู้ทางออนไลน์ และจัดกิจกรรมอบรมพัฒนาสินค้า เพิ่มช่องทางการตลาด เผยแพร่มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม วิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยง ชุมชนบ้านกลาง ตำบลบ้านดง อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง การขับเคลื่อนงานวัฒนธรรม ตามยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน และการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ ยกระดับงานประเพณีสลุงหลวงกองใหญ่ ปีใหม่เมืองนครลำปาง ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 โดยจัดกิจกรรมข่วงแก้วเวียงละกร การแสดงศิลปวัฒนธรรม การสาธิตและจำหน่ายสินค้าชุมชนคุณธรรม 13 อำเภอ ขบวนแห่น้ำทิพย์ การประกวดบ่าวน้อยสาวน้อยเวียงละคร การแสดงมหัศจรรย์ของปู่จา การประกวดเทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวง ประเพณีตามรอยธรรมหลวงพ่อเกษมเขมโก สร้างรายได้กว่า 6,114,000 บาท งานประลองดนตรีล้านนาวงสล้อซอซึง ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 สร้างสรรค์งานโดยนำดนตรีสล้อซอซึง งานศิลปะและภูมิปัญญาท้องถิ่น มากระตุ้นเศรษฐกิจ ส่งเสริมการท่องเที่ยว มีผู้เข้าร่วมงานกว่า 5,000 คน และในระบบออนไลน์กว่า 10,000 คน ก่อให้เกิดรายได้หมุนเวียนกว่า 18,515,000 บาท งานแสดงดนตรีร่วมสมัย The Sound of ลำปาง ศิลปิน นักดนตรีพื้นบ้าน นักดนตรีสากล ร่วมกันพัฒนาต่อยอดบทเพลงพื้นบ้านให้มีความร่วมสมัยได้แก่ การขับจ๊อยผสานเสียงเปียโน การแสดงบทเพลงพื้นบ้านแบบร่วมสมัย และร่ายรำศิลปะการแสดงร่วมสมัย มีผู้เข้าร่วมงานทั้งออนไซต์ออนไลน์กว่า 5,000 คน สร้างรายได้กว่า 500,000 บาท งานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม และจุดเน้นที่สำคัญของปลัดกระทรวงวัฒนธรรม จากแนวคิด เศรษฐกิจวัฒนธรรมใหม่สร้างรายได้ เสริมคุณค่าพัฒนาสังคม วัฒนธรรม ทำงานทำเงินทำดี มีผลการดำเนินงานดังนี้ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปาง ร่วมกับหน่วยงานองค์กรทุกภาคส่วน จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันสำคัญทางสถาบันพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ ประกอบด้วย กิจกรรมทำบุญตักบาตร จัดโต๊ะหมู่บูชา พิธีลงนามถวายพระพร และพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อประชาชนได้ร่วมแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ทุกเดือนเดือนละ2 ครั้ง และทุกวันสำคัญทางศาสนา จัดกิจกรรมการปลูกฝังคุณธรรม พอเพียงมีวินัยสุจริตจิตอาสาและกตัญญู ผ่านกิจกรรมของแหล่งเรียนรู้ ชุมชนคุณธรรม ลานธรรมลานวิถีไทย ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ และหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมทางพระพุทธศาสนา ส่งเสริมผู้ประกอบการนำทุนทางวัฒนธรรม มาพัฒนาผลิตภัณฑ์ อาทิเช่น เครื่องประดับจากแก้วโป่งข่าม ข้าวแต่นบุญทวี ซิ่นตีนจก เครื่องเงินสกุลช่างลำปาง และจัดจำหน่ายในตลาดถนนสายวัฒนธรรม ตลาดวัฒนธรรมในงานเทศกาลของท้องถิ่น จังหวัด และกลุ่มจังหวัด เช่น งานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วิถีถิ่นวิถีไทย จังหวัดแพร่ กิจกรรมพัฒนาการท่องเที่ยวตลาดวัฒนธรรมกาดเกาจาว การสร้างค่านิยมเชิงบวก และภูมิคุ้มกันทางสังคม โดยจัดกิจกรรมอบรมเครือข่ายเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม สร้างแกนนำเด็กเยาวชนให้มีความรู้สร้างสรรค์สื่อ อบรมมารยาทไทยและศาสนพิธี โดยมีการอบรมทั้งในระบบออนไซต์และออนไลน์ ตลอดจนยกย่องเยาวชน คนดี คนเก่ง และคนกล้า ในกิจกรรมยังสมาร์ทยังทำดี กิจกรรมเยาวชนวัฒนธรรมวินิต การยกย่องผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม นอกจากนั้นได้จัดทำหนังสือจิตรกรรมฝาผนังในเขตอำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง และจัดทำสื่อจาริกเส้นทางบุญในมิติทางศาสนา และคลิปวิดีโอชุมชนแชมเปี้ยน การปฏิบัติงานกลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน งานพิธีทางสถาบันพระมหากษัตริย์ 6 พิธี กิจกรรมทางศาสนา 6 ครั้ง จิตอาสา 5 ครั้ง งานจัดพิธีสำคัญในพื้นที่จังหวัดลำปาง 7 ครั้ง ประชาชนผู้ได้รับการบริการมากกว่า 30,000 คน ร่วมสืบสานรักษาต่อยอดวัฒนธรรมทรงคุณค่า มรดกภูมิปัญญาแห่งนครลำปาง